สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในหัวข้อเรื่องคุณธรรมจริยธรรมและอุดมการณ์ของครูค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณธรรมจริยธรรมและอุดมการณ์ของครูเนี่ย ครูที่ดีควรมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะ จรรยาบรรณวิชาชีพครูนะคะ ครูต้องรักษาวินัยที่บัญญัติเป็นข้อห้ามและปฏิบัติไว้ในหมวดนี้โดยอย่างเคร่งครัดนะคะ 2ค่ะ ครูต้องมีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเอง ด้านวิชาชีพ บุคลิก และวิสัยทัศน์นะคะ ให้ทันต่อการพัฒนาวิทยาการสังคมและการเมืองค่ะ 3นะคะ ครูต้องรักศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพค่ะ 4นะคะ ต้องรักเมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมนะคะ ให้กำลังใจแก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่อย่างเต็มความสามารถด้วยความบริสุทธิ์ใจค่ะ 5ค่ะ ครูต้องปฏิบัติตนนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีทางกายและวาจาใจค่ะ 6ค่ะ ครูต้องไม่กระทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อความเจริญทางกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์และสังคมของศิษย์หรือผู้รับบริการค่ะ 7ค่ะ ครูต้องให้บริการด้วยความจริงใจสม่ำเสมอนะคะ โดยไม่เรียกรับหรือยอมรับผลประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบค่ะ 8ค่ะ ครูต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สร้างสรรค์โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม สร้างความสามัคคีในหมู่คณะค่ะ 9ค่ะ ครูต้องประสงค์ปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาสิ่งแวดล้อม หรือว่ารักษาประโยชน์ของส่วนรวมและยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูด้านอุดมการณ์ของครูนะคะ อุดมการณ์ของครูนะคะ ควรมีทั้งหมด 5 เต็มค่ะ มาดูค่ะว่ามีเต็มอะไรบ้าง 1นะคะ เต็มความรู้ เต็มความรู้ในที่นี้นะคะ เต็มความรู้ในที่นี้ก็คือ มีความรู้บริบูรณ์ค่ะ อาชีพครูเป็นอาชีพที่ต้องถ่ายทอดอธิบายให้ความรู้แก่คนนะคะ ดังนั้นครูทุกคนนะคะ ต้องเป็นผู้ที่ทำตนเองให้บริบูรณ์นะคะ หรือเต็มไปด้วยความรู้ค่ะ อย่างเช่น ความรู้ทางด้านวิชาการและวิชาชีพนะคะ ครูควรแสวงหาความรู้รวบรวมข้อมูลโดยการอ่านและพยายามนำประสบการณ์ใหม่ๆมาถ่ายทอดให้กับผู้เรียนนะคะ เพื่อที่จะได้เกิดความรู้ที่ทันสมัยค่ะ 2ค่ะ ความรู้เรื่องโลก ครูควรมีความรู้และประสบการณ์ชีวิตอย่างพอเพียง เพื่อที่จะสามารถอธิบายบอกเล่าถ่ายทอด ทัศนคติ ความเชื่อวัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงามของชาติ สังคมไปสู่ศิษย์ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นความรู้เรื่องธรรมะค่ะ ครูควรมีสิ่งยึดเหนี่ยวในจิตใจนะคะ เพื่อที่จะสามารถอบรมสั่งสอนให้ศิษย์เนี่ยมีความคิดที่ดีและก็ประพฤติดี ไม่ว่าครูจะนับถือศาสนาใดก็ตามค่ะ ต่อไปค่ะก็คือเต็มใจ เต็มใจก็คือ ความมีใจเป็นครูค่ะ ความมีใจเป็นครูนะคะ มีอยู่2ประการค่ะ คือ 1 รักอาชีพค่ะ ครูต้องมีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพ เห็นว่าอาชีพครูมีประโยชน์ มีเกียรติ มีกุศลนะคะ ได้บุญ ได้ความภูมิใจ และพอใจที่จะสอนอยู่เสมอนะคะ 2 ค่ะ ก็คือรักศิษย์ มีใจคิดให้ศิษย์พ้นจากสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาค่ะ ครูต้องมีใจนึกอยากให้ทุกคนมีความสุข พยายามชี้หนทางสู่ความสำเร็จค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็คือ เต็มเวลาค่ะ เต็มเวลาคือการรับผิดชอบการทุ่มเทการสอนค่ะ ครูที่มีอุดมการณ์จะต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างเต็มเวลาทั้ง3ส่วนนะคะ ก็มี1เลย งานสอนค่ะ ครูต้องใช้เวลาในการเตรียมการสอนอย่างเต็มที่ วางแผนการสอนค้นหาวิธีการที่จะ สอนให้ศิษย์เนี่ยรู้แบบต่างๆ และในขณะที่ดำเนินการสอนต้องสอนให้ครบตามเวลาที่กำหนดค่ะ 2 ค่ะ งานครู นอกจากการสอนแล้วครูต้องให้เวลาแก่งานด้านต่างๆ เช่นงานธุรการ งานบริหาร บริการ งานที่จะทำให้สถาบันก้าวหน้าค่ะ 3 ค่ะ งานนักศึกษานะคะ ก็คือให้เวลาให้การอบรม แนะนำสั่งสอนศิษย์นะคะ เมื่อศิษย์ต้องการคำแนะนำหรือความช่วยเหลือค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเต็มคน เต็มคนคือการพัฒนาตนให้มีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ค่ะ การพัฒนาตนเองให้มีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โดยที่ครูเป็นแม่พิมพ์หรือพ่อพิมพ์ที่คนในสังคมคาดหวังไว้สูง และมีอิทธิพลต่อผู้เรียนมาก ครูจึงจำเป็นต้องมีความบริบูรณ์ในความเป็นมนุษย์ทั้งร่างกายจิตใจ อารมณ์สังคม ครูจึงควรสำรวมกายวาจาใจให้มีความมั่นคงเป็นแบบอย่างที่ดีงามในการแสดงออกนะคะ ทั้งในนอกห้องเรียน การที่จะกระทำตนเองให้เป็นคนที่เต็มบริบูรณ์ได้ คนผู้นั้นควรเป็นคนที่มีความคิดที่ถูกต้อง ต้องเห็นสิ่งที่ดีงามถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ เต็มพลังค่ะ เต็มพลังนะคะ คือการทุ่มเทสติปัญญาและความสามารถเพื่อการสอนค่ะ ครูจะต้องใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ ทุ่มเทไปเพื่อการสอน เพื่อวิชาการ เพื่อศิษย์ ครูต้องอุทิศตนอย่างเต็มที่ ทำงานอย่างไม่คิดออมแรง เพื่อผลงานที่สมบูรณ์นะคะ การปั้นศิษย์ให้มีความรู้ความประพฤติที่ดีงามเป็นสิ่งพึงประสงค์ของสังคม ที่ครูเนี่ย ควรจะมีนะคะ ครูที่ยึดหลัก ได้ครบทั้ง 5 ประการนี้นะคะ ย่อมเป็นครูที่มีคุณธรรมที่พร้อมจะเป็นผู้ชี้ทางแห่งปัญญา ดังนั้นนะคะ ครูควรสร้างอุดมการณ์เพื่อความก้าวหน้าของสังคมไทย และพัฒนาวิชาชีพครูค่ะ